เจอกันอีกแล้วครับผมสวัสดีครับผมช่างรวง คนโคราชครับผมอ่า วันนี้เราจะมาดูกันอีกคัน ยันมา วาย เอ็ม พันห้าครับผมเครื่องยนต์สองสูบ กับเครื่องสองล้ออีกแล้วครับท่านครับผมวันนี้สภาพยางหลังใช้ได้ครับผม ยันมาเขียวครับผม อ่า มีจะตังซื้อรถเพาเดียวครับผมตังโมมีซื้อรถสองเพาครับ ครับผม อ่าเรามาดูกันสภาพโดยรวม เรามาดูยางกันก่อน นี่ครับยางหนามีแตกลายงานิดหน่อย ยางหลังค่อนข้างใหม่เลย นี่ครับดีครับผมยางหลังใช้ได้ครับ นี่ครับ อ่าสีเดิมๆครับผม โอ้เบาะ ดากทะลุครับผมเบาะเบาะขาด ตัวนี้ยาชั่วโมงทำงาน โอ้ มันบ่ขาดเด้อพ่อแม่พี่น้องครับผมไม่ก็บ่ขาดแต่ว่ามันแปดชั่วโมง บ่รู้ว่าคือกันได้ครับมันจริงบ่จริงแต่เราต้องมาวัดกันที่เครื่องครับผม ครับผม อ่าฮะ แต่มันไม่ขาดมันก็ไม่น่ามีปัญหาครับผม น่าจะเป็นชั่วโมงจริงแล้วครับแปดชั่วโมงเปลี่ยนไปได้ยังไงครับผม อ่าเรามาดูโดยโดยสภาพโดยรวมครับผม เป็นรถจอดครับพี่นี่ ก็ค่อนข้างใหม่ครับผมแปดชั่วโมงอาจจะจริงของเขาก็ได้ครับผม อ่านี่ครับสภาพโดยรวม โรตารี่ตัวนี้ผมห้อยท้ายถ่วงท้ายไว้เฉยครับเพราะว่าผมเอารถไปใช้งานตักดินครับผม นี่ครับ โรตารี่เมตรห้าสิบนะผมไม่ได้แถมนะครับผมแต่ถ้าจะเอาตัวไหนแถมมาคุยกันอีกราคาหนึ่งครับผม ครับอ่าครับผมตัวนี้ มันบ่มีฟันครับผมนี่ครับ อ่าฮะฮะ เอาเดี๋ยวเรามาเบิ้ง
หน้าบ่มี
ไอ้มัน ไหน เอาน้ำหายไปไหนเบิด อ่าครับผมเดี๋ยว
ไม่ได้เติม
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูไอกันครับผมไอน้ำดันไม่ดันอ่าสตาร์ท ติดง่ายครับผม แต่มันขึ้นเหมือนอาวัดรอบขึ้นนะครับผม ไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับมาดูได้เลยรถผมไม่ได้ล้างครับ แปดจุดเก้าแปดชั่วโมงครับผมรถยังไม่ได้ล้างครับผมมาดูกันเลยว่ามีรอยถอดไหมเขี่ยไม้ไหมอะไรมาดูกันเลย พอไหมไหมครับผมผมกล้าท้าเลยครับรถคันนี้เข้าเดี๋ยว ดูน้ำก่อนครับผมดันไม่ดัน อ่า น้ำบ่ดันเด้อครับ พี่น้อง ก็ระบาย นี่ไง อ่าครับผม ไม่ไอแล้วครับผม เฮ้ยน้ำมันออกมาแล้ววิดวิดน้ำมันออกมาแล้วครับ มันอยู่กรงเฟืองครับผม อ่าเรามาดูการขับเคลื่อนครับผม ตัวนี้อาจจะเป็นทรงโบราณนิดนึงแต่ใช้งานได้ครับผม ตัก ก็คือญี่ปุ่นจะต่อเข้าที่ control หลักท้ายครับผม เอา ยก ดูครับ โคตรจ้าบครับผมตักอันนี้ครับเราใช้งานง่ายครับ เอาโป๊ดดู ดูการเทครับผม ปากนี่แน่ ฮะ เอาทีนี้ถ้าเวลาจะให้มันเข้าล็อกครับปึ๊บเรียบร้อยใช้งานง่ายครับผม เวลาดันจะได้องศาของมันเลย ใช้เหมาะสำหรับใช้งานง่ายกับพื้นปูนครับผม นี่ครับอ่าวิ่งแล่น โอ้ยออกตัวเกียร์สามเกียร์สี่จวดจวดรถ นิ่มครับนิ่มอีหลีครับผม คันนี้ ว าย เอ็ม พันห้าเครื่องยนต์สามสูบเออสองสูบ กับเครื่องสองล้อครับผม ยกให้สุดเลยตากอะ
มีความไหมล่ะ
ยก ก็เดี๋ยวเรามาดูตากกันเอาลงมาเดินลอดตากดู <coughs> ลงมาอยู่ใต้ตากดู อ่าเดี๋ยวเราใช้คนของเราสูงเมตรเจ็ดสิบลองมายืนอยู่ที่ใต้ตากดูครับผม อ่า ก็ค่อนข้างใช้งานได้อยู่ครับผมครับ อ้าว ไม่ต้องใส่มันก็ได้ดอกมันสลักมันไม่มีใส่เดี๋ยวมันก็ล่มอีก เอาแลนไปนู่นเราก็เดินหน้ามา ตัวนี้นะผมราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับผม นี่ครับ ก็ราคาก็มาคุยกันนะผม ทุกคันที่ทำคลิปไปก็ราคาคุยกันได้อยู่ครับผม ครับผม อ่ามา โอเคครับผมนี่เบรกดีด้วย ครับผมสำหรับ ว าย เอ็ม พันห้าครับผม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับผมยันมา ว าย เอ็ม ติดตักครับผม อ่าพอแล้ว พอพอไปไหนจอดไหนครับไป ครับผมอ่า นี่ก็จะเป็นมิซูครับผมสิบสี่แรงม้าครับผมแสนห้าพันบาท นี่เป็นอีสกีครับผมสิบหกแรงม้ากับเครื่องสี่ล้อยางสวยสี่เส้นสองคัน ก็ราคาที่เก้าหมื่นห้าพันบาทครับผมอ่ารถเราก็พอมีให้เรียกอยู่ครับผมสี่สิบกว่าคัน ครับผมสำหรับคลิปยันมา วาย เอ็ม ก็ ผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับผม พิกัดร้านบ้านวังลงน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาตำบลกิจสนาเบอร์โทรติดต่อศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ครับผม ครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์สำหรับคลิป วาย เอ็ม ก็พอกันแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ